อย่าพึ่ง อุ้ยถุงหมดกระท่อน มาจ้า วันนี้จะเสนอตำแตงนะคะ ตำแตงร้านแซ่บนัวนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งตำพริกก่อน ตำพริกเสร็จแล้ว ใส่มะเขือเทศนะจ๊ะ ใส่น้ำตาล ลูกค้าทานเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ใส่ ปู จากนั้นเราก็ใส่ น้ำมะขาม และน้ำปลาร้าผีบอก สองจ่อง มะนาว มะนาวนี่ให้ใส่ทีหลังนะจ๊ะ ห้ามใส่ก่อน เสร็จแล้วนั้น เราก็ทำการใส่ แตงลงไป แล้วก็โคเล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 นะคะ โคเลเสร็จแล้วเราก็ชิมค่ะ อืม โอเค เสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟค่ะ เมนูต้านหวัด เมนูต้านโรคนะคะ ตำแตงหอมม่วงค่ะ